สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ค่ะ น้องบีมนะคะได้ออกมาเปิดใจหลังเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมคุโรเบะอควาแฟรี่นะคะ เป็นทีมในลีกญี่ปุ่นที่เธอไปเล่นให้มาทั้งหมด สาม ฤดูกาลค่ะ โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วีลีกที่ญี่ปุ่นนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในดิวิชั่นหนึ่งนะคะ คุโรเบะอควาแฟรี่ ต้นสังกัดของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ จบอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นรองบ๊วยของลีก ส่วนผลงานส่วนตัวนะคะ พิมพิชยาทำได้ทั้งหมด สามร้อยสิบ คะแนนค่ะ แบ่งเป็นโจมตี สองร้อยแปดสิบสอง คะแนน บล็อก ยี่สิบ คะแนน และเสิร์ฟเอส แปด คะแนนค่ะ นับเป็นอันดับ สิบสอง ทำแต้มสูงสุดนะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในทีมคุโรเบะค่ะ ล่าสุดนะคะทางคุโรเบะอควาแฟรี่นะคะ ได้ออกแถลงการยืนยัน บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมค่ะ หลังอยู่ร่วมทีมกันมา สาม ปีเต็มค่ะ พร้อมกับอวยพรให้บีมพิมพิชยานะคะ ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บีมพิมพิชยาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ขอบคุณมากสำหรับ สาม ปีที่ผ่านมา คุโรเบะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของฉัน เวลาที่ฉันใช้กับทีมมีค่าที่สุดและไม่สามารถทดแทนได้ สมาชิกในทีมใจดีมาก และพยายามสื่อสารอย่างเต็มที่ ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อพนักงานทุกคนสำหรับการดูแลสุขภาพของฉัน และให้การสนับสนุนด้วยเสมอมา เมื่อฉันยืนอยู่บนสนาม เมื่อมองดูที่นั่งเชียร์ ฉันได้ยินเสียงเชียร์ว่า บีม ลุยเลย และฉันก็เห็นป้ายชื่อ และแบนเนอร์ของทีม และทุกคนก็ให้การสนับสนุนด้วยเสมอมา ถึงแฟนๆ ทุกๆคน เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ฉันมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ในฐานะนักวอลเลย์บอล ในเวลานั้น แฟนๆ ของคุโรเบะอควาแฟรี่ ต่างให้การต้อนรับฉันอย่างอบอุ่น แม้ว่าฉันจะเพิ่งเข้าร่วมทีม และสนับสนุนฉันก็ตาม ไม่ว่าแมตช์จะห่างไกลแค่ไหน พวกเขาก็คอยสนับสนุนเราเสมอ เมื่อฉันยืนอยู่บนสนาม เมื่อมองดูที่นั่งเชียร์ ฉันได้ยินเสียงเชียร์ว่า บีม ลุยเลย แล้วฉันก็เห็นป้ายชื่อ แบนเนอร์ของทีม และทุกคนก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ฉันมองเห็นมันได้ ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนของคุณจนจบ สาม ปีที่ฉันใช้ที่คุโรเบะอควาแฟรี่ จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่า และเป็นสิ่งที่ฉันไม่มีวันลืมในชีวิต ทุกคนขอบคุณมาก และนี่แหละค่ะก็เป็นความในใจของน้องบีม พิมพิชยานะคะ ที่ได้ออกมาโพสต์หลังจากที่ทางต้นสังกัดนะคะ ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าน้องบีมตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับคุโรเบะอควาแฟรี่ค่ะ ส่วนน้องบีมจะไปเล่นที่ลีกไหนนะคะ ในฤดูกาลหน้าทางรายการ Volley Crazy ไม่พลาดที่จะเอาข้อมูลมาฝากแฟนๆอยู่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับข่าวนี้นะคะ ที่น้องบีม พิมพิชยาของเราตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับคุโรเบะอควาแฟรี่ต้นสังกัดในลีกญี่ปุ่นนะคะ ยังไงทางรายการ Volley Crazy ก็อยากได้รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ
และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ